สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง I Learn A Lot นะครับช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับสำหรับวันนี้นะก็มาอยู่กับผมนะครับในช่วงของการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสถานที่มันก็ไม่ใช่ห้องผมแล้วนะครับตอนนี้ก็คือผมมาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยวันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายอะไรแต่ว่าซึ่งแต่พอเห็นกราฟแล้วเนี่ยก็รู้สึกอดใจไม่ไหวนะครับอยากจะรู้สึกจะแชร์มุมมองของผมขึ้นมาก็ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเร็วนะครับก็แค่อธิบายแค่ตัว Bitcoin เป็นหลักก่อนซึ่งถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับจากความเดิมตอนที่แล้วเนาะก็คือตัว BTC เนี่ยซึ่งมุมมองของผมเนี่ยณตอนนี้นะก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่คือผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงได้ต่อเป็นขา C นะครับก็เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เป็น leading triangle นะครับก็คือทำ A 1 2 3 4 5 นะครับนี่เนาะเป็นแบบนี้โอเคเนาะอย่างนี้เนาะเป็น 1 2 3 4 5 เป็น leading diagonal นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยประกอบกันทั้งหมดเป็นขา A และตรงนี้เนี่ยขึ้น B นะครับก็คือเป็น A B C คือขึ้น B นะครับ นี่เนาะตรงนี้ก็จะขึ้น A B C เพื่อขึ้น B อันเนี้ยก็คือผมมองว่า B มีโอกาสจบแล้วคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะว่ามันพอมันมาชนตรงนี้เนี่ยแล้วมันเกิด rejection ณบริเวณนี้ใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสที่จะลงต่อทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัว C เนี่ยจะลงไปลึกเท่าไหร่นะครับก็ปกตินะก็ต้องเช็คฟิโบนัชชีก่อนใช่ไหมเราก็ต้องวัดฟิโบนัชชีว่าขา B เนี่ยมันขึ้นมาลึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยขา B นะมันมีการทิ้งไส้เข้ามาอยู่แถว 61.8 อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าผมเคยบอกว่าอะไรครับถ้าเกิดว่า B นะครับอยู่ถ้าเกิดว่าตัวเนี่ยตัวขา B เนี่ยอยู่สูงกว่านะครับ 61.8 ใช่ไหมมันจะเข้าสู่กรณีที่เป็นแฟลตแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า 61.8 เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่เป็นซิกแซกแต่แบบนี้เนี่ยก้ำกึ่งก้ำกึ่งแบบนี้เนี่ยก็คือมีไส้มาแหย่แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ยืนนานไงปกติแล้วผมจะมองว่ามันเป็นซิกแซกนะครับนะผมจะมองแบบนี้ยกเว้นเดี๋ยวมันจะถ้าเกิดว่ามันยก low แล้วมันทำ high ขึ้นมาใหม่เงี้ยแล้วมันอาจจะเป็น B ที่ยังไม่จบเนี่ยอันเนี้ยค่อยว่ากันแต่อันเนี้ยผมมองว่า B จบแล้วดังนั้นเนี่ยเวลามันลงซิกแซกอ่ะมันมักจะลงเป็นรหัส5หรือลงเป็นเทรนลงนะครับซึ่งปกติมันก็จะลงเป็น impulse ครับซึ่งหมายความว่าตอนนี้มุมมองของผมนะครับ ผมมองว่ามันสามารถลงได้แบบนี้ครับ เนี่ยครับคือลงเป็นรหัส5คือลงเป็นรหัส5ลงเป็น impulse wave ลงไปมีขึ้น1 2 3 4 5 ลงไปซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีการลงมาเป็น1นะครับกำลังขึ้น2นะครับซึ่งไม่รู้ว่า2อาจจะจบแล้วก็ได้ถ้าเกิดว่า2เนี่ยมันก็จะประมาณเท่าไหร่ครับมันก็จะประมาณ 61.8 เนาะเนี่ย 2 มันก็จะย่อแถวๆ50%หรือ 61.8 เนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็แตะ 50%แล้วนะตาม Fibo ใช่ไหม อันนี้กรณีแบบผมที่มองลงนะ มองลง แต่มีกรณีของน้องคนหนึ่งนะครับ ที่มองว่า เฮ้ย มันมีโอกาสที่ตรงนี้เนี่ย ทรงทั้งหมดตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ได้ไหม เป็น head and shoulder ได้ไหมอ่ะ head and shoulder คือยังไง head and shoulder คืออ่ะเดี๋ยวผมลบทุกอย่างออกกันนะ Head and shoulder คือยังไง Head and shoulder คืออย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็คือลากมาใช่ไหมครับปุ๊บแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนไหล่ซ้ายนะครับเนี่ยไหล่ข้างซ้ายของเรานะครับ แล้วก็มีการแตะขึ้นไปเกิดเป็นหัวนะครับเนี่ยหัวเป็น head เนี่ยครับตรงนี้เนาะแล้วก็มีการลากลงมานะครับเป็นแล้วก็มีลากลงมานะแล้วก็ขึ้นมาทำไหล่ขวาตรงนี้นะ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ เพื่อที่จะขึ้นต่อแบบนี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือก็เป็นไปได้ครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะกราฟไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วแต่มุมมองของคน เราสามารถวิเคราะห์จากอะไรก็ได้นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นมุมมองนี้แสดงว่ากราฟเนี่ยถ้าเกิดวิเคราะห์ตาม Elliott Wave นะถ้าเป็นมุมมองที่เป็น Head and Shoulder อย่างนี้ แล้วก็ราคาจะพุ่งขึ้นไปได้เนี่ยแนวสำคัญสำคัญของแนวต้านที่จะเกิดเป็นทรง Head and Shoulder เนี่ยก็คือประมาณ 52,000นะครับ52,000 ถึงประมาณ 53,000นะครับช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงโซนสีม่วงเนี่ย52,000 53,000เนี่ยจะเป็นโซนแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะดันไว้ราคาพอสมควร อันนี้คือมองกรณีที่ต่างจากผมนะ คือผมเนี่ยจะมองว่ามันไม่ได้เป็น Head and Shoulder ถ้า Head and Shoulder นับตาม Elliott Wave คืออะไร คือตรงเนี้ยลง ABC จบแล้ว นี่นะครับเนี่ย ABC จบแล้วนะ ลง ABC จบแล้ว จากนั้นเนี่ยกำลังจะขึ้นอะไรครับกำลังจะขึ้นตรงนี้ทำ1ลง 2 เตรียมตัวขึ้น 3 4 5 อย่างนี้ก็มองได้ขึ้นไปทำ new high เลย ขึ้นไปทำ new high เลยใช่ไหมครับอ่ะแต่ว่าก็ผมยังรู้สึกว่าอย่างที่ผมเคยพูดแล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆเนี่ยสัดส่วนการ correction มันดูแปลกๆนะครับ สัดส่วนการลงเนี่ยตรงนี้เนี่ย ABC ตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับภาพใหญ่ๆนะครับอ่ะลองดู time frame day ลองดู time frame day ซึ่งเดี๋ยวผมต้องลบก่อนนะครับเนี่ยสัดส่วนที่มันลงมาเนี่ยมันดูประมาณเนี้ยเนี่ยมันน่าจะขึ้นแล้วลงได้อีกหน่อยหรือเปล่า มาสัมผัสแถวๆนี้อีกหน่อยหรือเปล่าแล้วค่อยขึ้นต่อนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะซึ่งคลิปนี้จริงๆผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหลาย ๆ มุมมองนะครับของความเป็นไปได้ของกราฟณตอนนี้ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นคนสำหรับเล่นเก็งกำไรนะก็เล่นยาวก็ออมตามปกตินะครับย่อลงมาก็ออมย่อลงมาแล้วก็ออมอะไรก็ว่าไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบ Member นะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านบนได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ